ราคาก็ยังต่อรองกันได้ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเพศให้
ค่ะ ใช่ค่ะบินได้แล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> แต่แต่เขายังนิ่งอยู่
<laughs> กำลัง กำลังฝึกบินทุกวัน
โอ้กำลังฝึกบินเหรอลูกฮะ
<laughs> ชื่อต้าฉีค่ะ ตัวนี้ชื่อต้าฉีค่ะ แต่ลูกก็ราคาแพงดีนะคะ
คิมสันก็ประมาณสักเท่าไหร่ถ้าเป็นลูกป้อน
เพศผู้เช็คเพศแล้วค่ะถ้าใครยังไม่มีแฟนมาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ราคา เก้าร้อย บาททุกสีเลยค่ะ
อ้าวทุกสีคือเก้าร้อยสวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่อั๋นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับช่องใหม่นะคะ ช่องครอบครัวโอรินะคะ ก็สามารถไปดูคลิปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมการแจกนกของเราได้นะคะ
อันนี้กินฟอลโล่ค่ะ
ค่ะ
ป้อนเสริมสองมื้อค่ะ เช้าเย็น
ค่ะ
หัดแทะแล้วค่ะ
เออ ค่ะ
เช็คเพศแล้วค่ะ เพศเมียค่ะ
ค่ะ เพศเมีย
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่
สามพันห้าค่ะ
สามพันห้า
ค่ะ
มีประมาณกี่ตัวคะพี่
อ่า ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาเดียวกันไหมคะพี่
ค่ะ
เพศผู้เพศเมียเท่ากันนะค่ะ
ราคาเท่ากันค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่ไซส์นี้นี่บินได้แล้วนะเนี่ย
บินได้แล้วค่ะ
<laughs> แต่แต่เขายังนิ่งอยู่
<laughs> กำลัง กำลังฝึกบินทุกวัน
โอ้กำลังฝึกบินเหรอลูกคะ <laughs> ว่าไงคะ
ค่ะ
หันมาโชว์หน่อย โชว์หน่อย
<laughs> จ้า อันนี้เอ่อ blue ค่ะ blue อ่อน
ค่ะ
จ้า blue pineapple
ค่ะ บูเนี่ยเขาจะมีอ่อนกับเข้มใช่ไหมพี่
ถ้าอ่อนมีสองสีค่ะ blue chin แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
blue pied
ค่ะ
ค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ สามพันห้าร้อย อันนี้เพศเมีย เพศเมียทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพศเมีย
มีมีสามตัวค่ะ เพศเมีย
ค่ะ ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ นิ่งนะเนี่ย
ซนค่ะ
<laughs>
พร้อมบินบินหนีนะคะ
อ๋อ พร้อมบินเหรอลูกฮะ พร้อมบิน โอ
<laughs> ค่ะไม่กัดไม่กัดค่ะ
้ จับหน่อยนะ จับหน่อยนะ
ไม่กัดค่ะ
<laughs>
อุ้มทุกวัน
ค่ะ อ๋อ อุ้มเล่นได้ใช่ไหมเชื่องนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
อันนี้ sun conure ค่ะ
ค่ะ โอ้
อันนี้พี่น้องกันเลยนะคะ สี่ตัว
โอ้ คอกเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ ออกออกดก <laughs> ค่ะ
เนี่ยน้องเล็กเลยเหรอลูกฮะ หนูเป็นน้องเล็กเหรอลูก
อันนี้ตัวสุดท้อง
ค่ะ แล้วราคาเป็นไงคะพี่ซันตอนนี้
ถ้าน้องเล็ก สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
น้องเล็กแต่กินเก่งนะคะ กินเท่าพี่นะคะ
อ่า
เล็กแต่ตัวค่ะ
โอ้ กินเท่าพี่เลยเหรอลูก
ค่ะกินเท่าพี่เลยค่ะ
โอ้ <laughs>
โชคเป็นกินเป็นแล้วค่ะ
ค่ะ โชคเป็น
ค่ะ กินเป็น
ค่ะ
อันนี้ป้อนอย่างนี้เลยค่ะ มาก็ป้อนอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าฝนตกหลายวันก็เลยให้
ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่กอดกันจะได้อุ่นๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
กินเป็นป้อนง่าย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ป้อนง่าย ป้อนง่ายทุกตัวเลย กิน สิบสองซีซีค่ะ สามมื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะพี่
อ่า ถ้าตัวเล็กนี้ลดให้พิเศษค่ะ สองพันห้าร้อย บาทตัวเดียว
สองพันห้าค่ะ
ค่ะ ถ้าตัวอื่น สองพันแปดร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ยังมีเข้ามาตลอดนะคะพี่
เลือกได้เลยค่ะ มีเรื่อยๆเลยค่ะ มี มีมีมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
มีหลายอายุค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าลองมาโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้อีกไซส์หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะขนคุมหน่อยค่ะ เลี้ยงง่ายหน่อยค่ะ
ค่ะ
ทานสามมื้อเหมือนกันค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อ๋อ ถ้าไซส์นี้นะ
ค่ะขนคุมหน่อย
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
สี่สิบวันได้ไหมเนี่ย สี่สิบห้าสิบวันไหมหรืออ๋อยังไม่ถึงเหรอคะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงค่ะจ้ะ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาช่วงนี้จะอาจจะสูงกว่าเดิม แต่ว่าลูกค้าก็ยังต้องการมากใช่ไหมพี่
อันนี้คือราคายังไม่ได้เช็คเพศอะค่ะ
โอ
อ๋อ
้
ก็เลยไม่แพงมากค่ะ ถ้าเช็คเพศแล้วก็บวกค่าเช็คเพศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เผื่อลูกค้าอยากได้แบบไม่รู้เพศก็ได้นะคะ
<laughs> หันหันหัน
หรือถ้าลูกค้าอยากรู้เพศเราก็คุยกันได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าเช็คเพศนี่ราคาก็จะสูงขึ้นกว่าอีกใช่ไหมพี่
ลูกค้าเลือกตัวไหนแล้วเช็คผู้เมียแล้วแต่ลูกค้าก็ได้นะคะราคาเท่าเดิม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ร้านพี่ก็รับเช็คเพศด้วยอะนะ
ค่ะ มาเช็คได้ค่ะ
ค่ะ
มีนกที่บ้านแวะมาเช็คได้ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เช็คเพศนะ
ใช่ค่ะ
ทุกชนิดไหมพี่
ทุกพันค่ะ อันนี้ห้าสิบกว่าวันค่ะ
ค่ะ ห้าสิบวัน
ค่ะ อันนี้พี่น้องขายไปหมดแล้วค่ะ เหลือตัวเดียวห้องนี้ค่ะ
<laughs> มีพี่น้องกี่ตัวห้องนี้
ค่ะ สามตัวค่ะ
อ๋อ สามตัว
ค่ะ ขายไปสองตัวแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็ขนคุมแล้วค่ะ เลี้ยงง่าย ตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าจะไปฝึกบินได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ว่าไงลูกฮะ โอ
จะหาคนอย่างเดียวค่ะ
้ อ่า จ้าน่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ป้อนสามมื้อค่ะ แต่ว่าจะเริ่มหัดให้รู้จักของกินแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ ถ้าไซส์นี้
อันนี้สามพันห้าค่ะ
สามพันห้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลดหย่อนได้นะคะ แถมเช็คเพศนะคะ ค่ะ
ค่ะ ราคาก็ยังต่อรองกันได้ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเพศให้
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ขอค่าเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
ที่สามพันห้า
<laughs> ขอค่าเลี้ยงค่ะ
ค่ะ อันนี้อ่าเป็นซันค่ะ เช็คเพศแล้วค่ะ เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอันนี้ก็คือบูค่ะ เพศเมียค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อนซีกันค่ะ อันนี้ผู้
<laughs>
อันนี้เมียค่ะ ราคาสามพันห้า ถ้าซันราคาสี่พันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เช็คเพศให้แล้วค่ะ ตัวผู้ค่ะ
อ้วนมากเลยนะเธออะฮะ
ค่ะ ใส่กรงเปิดให้แล้วนะคะ ลูกค้าเลี้ยงเชื่องก็จะเล็มปีกหรือว่าจะไม่เล็มก็ได้ค่ะ ใส่สายจูงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่อยู่ด้วยกันเลยนะนะ เป็นลูกป้อนนะเขาก็เลยเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
ค่ะเป็นเพื่อนกัน ค่ะ
เพื่อนซันกับเพื่อนกิน
ค่ะ
<laughs>
นี้ตัวเมียนี้ตัวผู้ค่ะ
<laughs>
เป็นเพื่อนสีเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ
เราจะออกมาเป็นอะไร
ค่ะก็เป็นเอ่อ sun cheek
ซันชี
แต่ยังไม่นิ่งค่ะ
อ่า อันนี้อยู่ด้วยกันแต่เล็กเลยเนาะ
จ้ะ อันนี้กระจอกชวานะคะ
มีกี่สีคะเนี่ยวันนี้
วันนี้มีแค่สองสีค่ะ
ค่ะ สีเทา
มี จ้ะ
กับสีอะไรพี่ดำเหรอ
ค่ะดำ
ค่ะ
ซิน
silver กับดำ
จ้ะ
ค่ะ
มี
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่เหมือนยังไม่ค่อยโตมากใช่ไหม
ใกล้จะเต็มวัยแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะใกล้จะเต็มวัยแล้วค่ะ
แล้วราคาล่ะคะพี่
ราคาตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ทุกสี
ทุกสีค่ะเลือกได้เลยค่ะขายเท่ากันค่ะถ้าซื้อหลายตัวก็ลดได้นะคะ
ค่ะ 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 น้องนิ่งมากเลยอ่ะ <laughs>
อันนี้หงส์หยกฮอลแลนด์นะคะ
ค่ะ
มีหลายอายุนะคะ
ค่ะ
ถ้าตัวเล็กก็จะราคาหนึ่งร้อย
ค่ะ
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งร้อย
อ่า
อ่าแล้วก็มีร้อยยี่แล้วก็มีร้อยห้าสิบค่ะถ้าร้อยห้าสิบนกพร้อมทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดูที่
ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีหงส์หยก
อ๋อหงส์หยกขาดเนาะ
ค่ะหงส์หยกจะขาดขาดค่ะ
ค่ะ ถ้าอายุเยอะราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะถ้านกพร้อมทำนกโตค่ะ
ค่ะพร้อมทำ ค่ะ อ๋อ ช่วงนี้ขาดเหรอคะพี่
ใช่ค่ะไม่พอค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ายังอยากซื้อเยอะอยู่เลยค่ะแต่ของไม่พอค่ะ
ค่ะ เพราะปกตินี่มาทีไรหงส์หยกนี่จะมีกันเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะหมด
แต่ตอนนี้มีน้อย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นี่ก็เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะคะ
ค่ะ <laughs> นี่เพิ่งจะเอามาใส่กรงใหญ่เลยนะเนี่ย
ค่ะเพิ่งมาเมื่อกี้เองค่ะ
ค่ะ
อันนี้เลเบิร์ดนะคะ
ค่ะ
อ่า
เยอะเลยอ่ะ
ค่ะ โตโตหมดแล้วเหลือแต่เอ่อโตโตเหลืออยู่แค่สองสามตัวค่ะนอกนั้นก็
ค่ะ
ยังไม่ถึงปีประมาณสิบเดือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีขอบตานะคะพี่
ขอบตาค่ะไม่ขอบหมดแล้วค่ะ
ค่ะ ราคายังไงอะคะ
ราคาตัวละสามร้อยค่ะ
เลือกได้ทุกสีนะพี่
ค่ะแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
ค่ะ
ชอบตัวไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ทุกนกเขาจะชอบเล่นฉิงช้าเหรอพี่ เล่นไหม
ที่ร้านที่ที่ร้านชอบดูนกเล่นค่ะ
<laughs> แล้วเขาเล่นไหม
เล่นค่ะ
เล่นใช่ไหม
บางทีมายืนเรียงกันน่ารักเลยค่ะ
อ่าพอเราเอาไปใส่ให้เขาเขาก็ไม่มีอะไรนะเขาก็เล่นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารักไปอีกแบบเลยนะทางร้านชอบ <laughs> cockatiel
ใช่ค่ะทางร้านชอบไม่รู้นกชอบหรือเปล่าค่ะ
<laughs> แต่เขาก็เล่นนะ
เล่นค่ะขึ้นทุกตัวเลยค่ะ
นี่ไงมาแล้วโชว์ โชว์แล้วโชว์แล้ว <laughs> เอาเอาอีกตัวหนึ่งจะโชว์ไหมลูก
ยืนเข้าแถวให้ถ่ายรูป
<laughs>
ค่ะ อันนี้ cockatiel นะคะ นกรวมนะคะ
ค่ะ
อ่า จะมีนกโตอยู่สีขาวตัวหนึ่งค่ะ ที่เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ
ค่ะ เล่นชิงช้าเพลินเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ราคา เก้าร้อย บาททุกสีเลยค่ะ
อ้อทุกสีคือเก้าร้อย
ค่ะเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ สีขาวก็เก้าร้อยนะ
ใช่ค่ะ
เก้าร้อยนี่คือนกอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ทุกอายุเลยค่ะ
อ๋อ มีทุกอายุเลยนะ
ใช่ค่ะ พอดีลูกค้าแบ่งให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ผิวปากนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ตัวผู้ค่ะขายแฟนเขาไปแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋ออ้าว แฟนไปแล้วค่ะผิวปากเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> ค่ะอันนี้ตัวผู้ค่ะ ใช้งานได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เล่นเพลินเลยนะเนี่ย
ค่ะอันนี้อายุน้อยกว่านิดนึงค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงปีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เล่นกันสนุกเลยนะวันนี้ <laughs>
สนใจสีไหนตัวไหนก็มาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ cockatiel เขาก็เช็คเพศด้วยการจับตะเกียบ
ค่ะ ก็ถ้าผิวปากอย่างนี้ผู้ไม่ต้องถามเลยค่ะเนี่ย เนี่ย
<laughs> อ่ะผิวใหญ่เลยบางตัวโชว์
ค่ะ
โอ้โหโชว์ผิวปากอีก
ค่ะ ringneck สีเขียวนะคะ
ค่ะ
เช็คเพศแล้วค่ะอายุสองปีกว่าค่ะ
มองกล้อง
เกือบสามปีละ
ค่ะ
อ่าเพศเมียค่ะ
มองใหญ่เลย <laughs>
ราคา สามพันห้าร้อย ค่ะ พร้อมใบค่ะ
สามพันห้าพร้อมใบ
ใช่ค่ะ เช็คเพศให้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีเข้ามาเยอะไหมเนี่ยวันนี้
เรื่อยๆค่ะ ขายออกไปก็เรื่อยๆค่ะ
<laughs> ค่ะ มีหลายสีไหมคะวันนี้
วันนี้มีสีเขียวกับสีฟ้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีฟ้าต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ringneck ringneck สีฟ้าค่ะ
ค่ะ สีฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
อายุห้าเดือนกว่าค่ะ
จะเข้าหาอย่างเดียว
ค่ะ อันนี้ไม่กัดค่ะ นกเชื่อง
ค่ะ
อ่า ขายอยู่ เจ็ดพัน ค่ะ แถมเช็คเพศฟรีค่ะ เพราะว่านกเพิ่งเข้าค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศ
เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวจะเช็คให้
ค่ะ เช็คให้ฟรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเชื่องอ่ะเข้าหาอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ถอยหน่อยก็ไม่ถอย
มีชื่อด้วยนะคะ
<laughs> ฮะมีชื่อด้วย
ตัวนี้ชื่อต้าฉีค่ะ
ตาฉี
ค่ะ ชื่อต้าฉี
ตาฉี
ยังไม่ทราบเพศค่ะ
ค่ะ น่าจะผู้ชายมั้งเนี่ย
ขอให้ได้เป็นผู้ชาย
<laughs> อันนี้ก็เขาอยู่เดียวบ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ เลี้ยงรวมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อกามินค่ะ
กามิน เมื่อกี้ตาฉี
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้าฉี ringneck ต้าฉี
ลิงเน็ตกับซันเขาเลี้ยงรวมกันเลย
ค่ะรวมกันสามตัว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่ออาลิสค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ โตมาพร้อมกันไล่ๆกันค่ะ
แล้วอันนี้ขายเท่าไหร่อะตัวนี้
อันนี้ขายอ่าห้าพันค่ะ
เช็คเพศหรือยัง
แถมเช็คเพศให้ค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้เช็คนะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเช็คให้
ค่ะ นกเชื่องค่ะ
ค่ะ อ๋อ เขาอยู่กับลิงเน็ตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะคะ
อ่า
ชื่ออาลีสค่ะ
อัน อ๋อ มาจากบ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เลี้ยงรวมกันเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาลีฟ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คเพศเหมือนกันเนาะ
ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะนี้ ห้าพันค่ะ
ห้าพันค่ะ
ยังไม่ได้เช็คเพศ
แถมแถมเช็คเพศให้ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่นะ
อันนี้ประมาณหกเดือนเองค่ะ เป็นซันเหลืองแต่เล็ก
อ๋อ
ยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นซันหนามเหลืองแต่เล็กค่ะ ซันพาย
ค่ะ ถ้าถ้าอายุมากกว่านี้เขาจะเหลืองกว่านี้อีกไหม
เหลืองค่ะ อันนี้เหลืองเยอะเลยค่ะ
เหลืองเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ติดแดงเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ
จ้ะยังไม่ทราบเพศ
ค่ะ
อันนี้เป็นซันกรงรวมนะคะ เช็คเพศแล้วค่ะ
ค่ะ
ตัวเมียสองค่ะ ตัวผู้สี่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าขายเป็นคู่หนึ่งหมื่นห้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่คะนี้
อาอายุมีหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน
ค่ะ
ค่ะ ตัวสิบเอ็ดเดือนขายไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ซันเยอะนะ
ค่ะพอมีบ้างค่ะ
เยอะเลยอ่ะ
พอมีบ้าง
ค่ะ มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
เรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ซันคู่นะคะ อายุสามปีค่ะ
ค่ะ อายุสามปีแล้วนะ
ผู้เมียค่ะ
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศไหมพี่
อ่าพร้อมใบเช็คเพศค่ะ
ค่ะ โห ถ้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่
หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน พร้อมใบเช็คเพศ
ค่ะ ค่ะ นกสวยค่ะ
ค่ะ ถ้านกเป็นคู่เนี่ยมีประมาณกี่คู่พี่
ตอนนี้มีสามคู่แล้วก็มีเศษตัวเมียตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ ถ้ามีเป็นคู่ก็มีประมาณสามคู่
ค่ะ อายุสามปีค่ะ
ค่ะ อันนี้นี่รับไปนี่ปรับสภาพให้เขานิดนึงก็เตรียมได้ไข่กันเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ บางบางตัวก็เข้าเร็วเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะอายุสามปีค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะ
อายุไล่ๆกันเลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาหมื่นสองเท่ากันค่ะ
ค่ะพร้อมใบเช็ค
พร้อมใบเช็คเพศค่ะ
ค่ะ ของพี่นี่รับลูกป้อนทุกชนิดไหมพี่ ลูกป้อนนกโต
รับ รับค่ะซันทุกอายุเลยค่ะ
ทุกนก ค่ะ
ค่ะ
แล้วนกอื่นๆก็รับด้วยไหมพี่
นกอื่นก็รับค่ะ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับซื้อไข่ใช่ไหมคะ
ไข่ไม่ได้รับค่ะ
อ๋อแล้วทางร้านรับเช็คเพศไหมคะ
ค่ะ รับค่ะ รับเช็คเพศค่ะ
อ๋อรับ
มาเช็คได้ที่ร้านค่ะ
รับ ค่ะ อ่า ว่าไงลูก <laughs> ว่าไงคะอ่า <laughs> ว่าไงฮะ
ค่ะ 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 คุยกับเรา
<laughs> เอาคุยกันเหรอฮะ
โอเค โอเคครับ
อ่า จะคุยกันใช่ไหม เพศผู้หรือเมียเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ผู้ค่ะ
อ๋อ อ่า ว่าไงครับ อ่า <laughs>
ค่ะ อันนี้คิมสันค่ะ
ค่ะ
อายุสองปีกว่าค่ะ พร้อมใบเช็คเพศค่ะหนึ่งคู่ค่ะ
อันนี้เข้าคู่กัน
คู่เมียค่ะ พร้อมใบ
ค่ะ
อันนี้เปิดราคาอยู่ที่หมื่นสองนะคะ
หมื่นสอง
ค่ะ
คิมสันอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มให้ไข่อะพี่
ประมาณใกล้ๆกับซันนะคะ
ประมาณซัน
ระยะเดียวกันเลยค่ะ ประมาณเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ลูกก็ราคาแพงดีนะคะ
คิมสันก็ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นลูกป้อน
ก็จะมีตั้งแต่พันปลายกับสองพันกว่า
ค่ะ
สามพันกว่าตามอายุนกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แดงไม่แดง
ค่ะ
ค่ะ ถ้าแดงเร็วก็แพงหน่อยค่ะ
ค่ะ อยู่ที่สีเขาด้วยว่าถ้าแดงเยอะก็จะราคาสูง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เขาแดงแต่เล็กเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้บูพร้อมทำนะคะ
ค่ะ
อายุปีครึ่งค่ะ
คู่กันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวขวา blue normal ค่ะ
ค่ะ
ตัวซ้าย blue yellow side ค่ะ
ค่ะ
อันนี้รักกันดีนะคะ ไปก็อาจจะเร็วหน่อยค่ะ
อายุเท่าไหร่นะพี่
อ่า ปีครึ่งค่ะ
อ๋อ ปีครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เขาจะยืนเบียดกันตลอดค่ะ
<laughs> ไม่ห่างเลยใช่ไหม
ถ้ารักกันก็เร็วหน่อยค่ะ
ค่ะ <laughs> คู่เท่าไหร่นะพี่
คู่หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่น
ค่ะ พร้อมใบ
ค่ะพร้อมใบนะ
จ้า
ค่ะ <laughs>
ค่ะ อันนี้ blue normal กับ blue cinnamon ค่ะ
ค่ะ ตัวไม่ห่างกันเลยนะ
ค่ะ ผู้เมียค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะ
ค่ะ
อายุหนึ่งปีครึ่งเท่ากันค่ะ
<laughs> มีตัวป่วนมาแล้ว <laughs>
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะเร็วหน่อยค่ะ รักกันอยู่
ค่ะ รักกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ผู้เมียค่ะ พร้อมใบ
ค่ะ
ราคา เก้าพัน ค่ะ
อ๋อ ถ้าคู่นี้จะราคาถูกกว่า
ถูกกว่าค่ะ ถูกกว่า หนึ่งพัน บาทค่ะ
เป็นเพราะสีใช่ไหมพี่หรือว่า
สีค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ก็น่ารักนะคะ
<laughs> ค่ะ รักกันดี
ราคาต่อรองได้นิดนึงนะคะ
<laughs> ราคายังต่อรองกันได้นะคะ
ได้นิดนึงค่ะ
ค่ะ รักกันอย่างนี้ก็ไม่นานหน่อยนะพี่
ค่ะเร็วถ้าลูกค้าอยากได้อยากได้ลูกอะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ได้ลูกนะ ค่ะ
อันนี้ sun cheek นะคะ
ค่ะ
มีตัวเดียวนะคะ เพศผู้เช็คเพศแล้วค่ะถ้าใครยังไม่มีแฟนมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวผู้หล่อๆเลยค่ะ
อายุประมาณ
อันนี้ปีหนึ่งค่ะ
หนึ่งปีนะ เพศผู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในเรื่องของราคาล่ะคะ
ราคา เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ
เจ็ดพันห้า
ค่ะ
เพศผู้กับเพศเมียราคาต่างกันไหมพี่
ก็ต่างกันนิดหน่อยค่ะประมาณพันหนึ่ง
เพศ เพศไหนจะราคาสูงกว่า
ตอนนี้เพศไหนก็ไม่มีของอะค่ะ ก็เลยบอกราคาไม่ถูก
<laughs> ของไม่ค่อยมีใช่ไหมสีนี้นะ
จ้า Blue cinnamon ค่ะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
red pineapple ค่ะ อันนี้คือเศษตัวเมียพร้อมใบค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพศเมียทั้งคู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครขาดคู่มาได้เลยนะคะ
อายุประมาณเท่าไหร่
อายุปีครึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อายุกำลังดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาแต่ละสียังไงคะพี่
อ่า red pineapple สองพันห้าค่ะ
ค่ะ
พร้อมใบ แล้วก็ blue
ค่ะ
สามพันห้าพร้อมใบค่ะ
ค่ะ
เพศเมียค่ะ เพศเมียทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาลดหย่อนได้นิดนึงนะคะ
ยังสามารถต่อรองกันได้
ค่ะลดหย่อนได้นิดนึงค่ะ บางอย่างลดได้ก็ลดให้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีอาหารอุปกรณ์เบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของเล่นค่ะ
ครบเลยนะเนี่ยดูแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ แวะมาเลือกซื้อที่ร้านได้เลยนะคะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
ร้านเปิดเอ่อเกือบทุกวันค่ะ ถ้าโทรโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะบางบางทีวิ่งไปรับนกกับลูกค้าหรือไปส่งนกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บางทีอาจจะเข้าแว็บเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าโทรมาสอบถามราคา สอบถามอาหาร
ค่ะ
อุปกรณ์ได้ค่ะ สอบถามราคานกได้นะคะ
ค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับร้านลุงชัย
ใช่ค่ะเยื้องๆกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ เปิดทุกวัน
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย